เที่ยวเมืองนรก ตอนที่ สี่สิบแปด ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตอน ท่องแดนตัดลิ้นร้อยแก้มนรกน้อย ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตัดเป็นกรมีความว่า โลกมนุษย์วุ่นวายหนอมิควรยุ่ง เนื้อนาบุญปลอดภาษีหว่านไถนา ลูกขึ้นหลังซัดขึ้นหน้าในคงคา ชั่วพริบตาใบไม้ร่วงอีกคราเอ่ย อ่านตามคำกรนี้แล้ว อาจมีคนพูดว่าอาตมานั้นเป็นผู้ที่หมดความมานะ เป็นผู้สิ้นหวัง ก็แล้วแต่คนจะพูดไป อาตมาก็ไม่มีปัญญาที่จะไปห้ามปรามได้ ความมีมานะบักบั่นคล้ายกับการไต่บันได การคิดแต่จะมุ่งก้าวหน้าไปเรื่อยๆเมื่อบรรลุถึงขั้นสูงสุดแล้ว ไม่รู้จักจับยั้งฝีเท้าก็จะต้องร่วงหล่นลง ร่างกายก็จะย่อยยับแหลกลานไม่มีชิ้นดี ดังนั้นชาวโลกควรจะสำนึกรู้ตัว ชีวิตของบุคคลในชาติหนึ่งมิได้ยืนอยู่ยงยาวนานไร ห้องหอบ้านช่องตึกรามนั้นเพียงให้ท่านได้ยืมอาศัยอยู่ได้ไม่กี่สิบปีเท่านั้นเอง ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่มีวิธีที่จะยืดอยู่ได้ตลอดกาล เมื่อเหยียดแข้งเหยียดขานอนแผ่เมื่อใดทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสูญสิ้น พวกลูกหลานก็จะเชิญให้ท่านย้ายไปอยู่ยังแหล่งอื่น ลูกขึ้นในแม่น้ำขึ้นลูกหลังสัตว์ไหลขึ้นลูกหน้า คนรุ่นใหม่เข้ามาแทนคนรุ่นเก่า หากไม่สำนึกรู้ตัวโดยเร็วรอคอยจนฝุ่นไอพื้นดินเต็มตัวกลบหน้า มองไม่เห็นวี่แววหน้าตาแห่งความสดใสใหม่แล้ว นั้นนั้นก็จะกลายเป็นบุคคลในอดีตกาลเสียแล้ว วันนี้เตรียมท่องนรกจะยังเซินจงขึ้นดอกบัวเสีย ขอรับคำบัญชา คำสวดมนต์หน้าศาลเจ้าได้ดังกังวานขึ้น คือเสียงดนตรีที่สวดส่งผู้คนกลับขึ้นไปสู่แดนตะวันตก เสียงสวดเล่าให้คนตื่นขึ้น คนตายแล้วไม่มีวันกลับเราไปนรกกันเถอะ ถึงแล้วละ อย่าหยางเซินลงจากดอกบัวเสีย ยินดีต้อนรับท่านอาจารย์และท่านหยางเซินแห่งสำนักเสียงแห่งตึงมาเยี่ยมชมคุกนี้ และคุกนี้คือแดนตัดลิ้นร้อยแก้มนรกน้อย อยู่ในความปกครองของขุมที่เจ็ด ท่านทั้งสองแต่งหนังสือตามฉบับองค์การมีความดีใหญ่หลวง น่าสรรเสริญเทิดทูนเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านพัสดียกย่องนั้น ข้าพเจ้าไม่สามารถจะรับไว้ได้ การท่องนรกเพื่อแต่งหนังสือก็ได้รับการดูแลคุ้มครองอุ้มชูจากท่านอาจารย์ และจากการแนะนำชี้แจงของพวกท่านอีกด้วย ต้องขอขอบคุณจากขั้วหัวใจโดยแท้ วันนี้ได้มาถึงคุกของท่าน ขอท่านจงเปิดประตูแห่งความสะดวกให้ด้วย ต้องเปิดประตูแห่งความสะดวกให้แน่นอน ท่านทั้งสองเชิญตามข้าพเจ้าเข้าไปภายในคุกตรวจชมให้ละเอียดถี่ถ้วนเถิด ขอบคุณมาก ถึงหน้าประตูคุกแล้ว ยามรักษาการ ตั้งแถวแสดงความเคารพอยู่ ภายในคุกส่งเสียงขมละงมไปด้วยเสียงคร่ำครวญทรมาน ยมทูตใช้ตะขอเหล็กงัดปากของพวกวิญญาณโทษออกแล้วก็สับเกี่ยวดึงเอาลิ้นออกมา เห็นวิญญาณโทษร้องตะโกนขึ้นทันที แล้วก็ใช้มีดที่คมกริบ ตัดเอาลิ้นให้ขาดเลือดสดๆ เปื้อเปื้อนเต็มหน้าอก ถึงขนาดนี้แล้วพวกยมทูตยังไม่ยอมหยุด ยังหย่อนเอาเหล็กเจาะเจาะเอาแก้มของวิญญาณโทษทั้งสองข้าง แล้วจึงใช้เส้นลวดร้อยไว้ ล่ามให้ติดกับเสาหลักวิญญาณโทษก็ร้องครวญครางแล้วก็สลบเหมือดไป การลงโทษแบบนี้สยดสยองและรุนแรงเหลือหลาย ลิ้นติดเนื่องถึงขั้วหัวใจ ผู้ที่โดนตัดเข้าแล้วมีความเจ็บปวดแสนจะทรมาน บรรดาที่ถูกทำโทษแบบนี้ มือไม้เท้าตีนสั่นเทาไปหมด อุจจาระปัสสาวะเลียราดลงพร้อมกันในทันที ยมโลกทำเครื่องมือทำโทษผู้คน ล้วนเป็นยาขนานที่ตรงต่อโลกทั้งนั้น เป็นที่น่าทึ่งน่าประหลาดใจมาก มิทราบว่าวิญญาณโทษเหล่านี้มันทำผิดโทษฐานอะไรบ้าง บรรดาที่มารับโทษในคุกนี้ ล้วนมีความผิดทางวาจา การสูญเสียศีลธรรมในการพูด ข้าพเจ้าจะสั่งให้วิญญาณโทษมาบอกเล่าถึงความผิดในตอนที่มันมีชีวิตอยู่ เพื่อลงพิมพ์เที่ยวเมืองนรกปลอบเตือนชาวโลก ขอบคุณมากที่ท่านพัสดีให้ความร่วมมือ วิญญาณโทษออกมาแล้ว ท่านหยางเซินจงสอบถามได้ทุกประการ ขอถามคุณยายผู้นี้ว่า ท่านมารับโทษอย่างที่นี้ด้วยเหตุใดไม่ทราบ ฉันเพียงแต่พูดพล่อยไปเท่านั้น ไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยนี่ ฆ่าคนตายโดยคำพูดไม่ใช่ความผิดดอกหรือ ถ้าไม่พูดความจริงต้องถูกลงโทษให้หนักกว่านี้อีก เอาละค่ะ อีฉันจะพูดความจริงก็แล้วกัน ตอนมีชีวิตอยู่อีฉันชอบอิจฉาริษยาคนอื่นมาก มักจะยุยงให้แตกกันเสมอๆ ใช้วาจากล่าวร้ายให้โทษผู้อื่น ทำให้เกิดความบาดหมางปั่นป่วนในครอบครัว พี่น้องต้องแตกแยกออกจากกัน ทำให้พ่อแม่ที่แก่เฒ่าขาดการเลี้ยงดูสงเคราะห์ นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรที่ทำให้ผู้อื่นต้องรับเคราะห์กรรมนี้ เธอเป็นหญิงปากหมา ที่ชาวโลกจบกล่าวถึงนั่นแหละ ตัวเป็นผู้หญิง ไม่มีศีลธรรมในทางวาจา ใช้คำพูดยุยงปิ้นป้อน ทำลายครอบครัวที่มีสุขอย่างกลมกลืนสมบูรณ์ แล้วก็เคี้ยวหมาก ดื่มเหล้า เมายาไม่ขาดปาก ยามปกติคำพูดคำจาก็ไม่มีการยับยั้ง บางครั้งก็ตะเบงเสียงเอตโลลั่นบาน บางครั้งก็พูดแนบหูผู้ชายกระซิบสั่ง ที่กระทำไปล้วนคำพูดที่ไม่สุจริต หรือเป็นเรื่องที่ไม่ดีไร้สาระ ลิ้นของเธอนั้นมีพิษ จงจำต้องตัดให้ขาดลง จึงจะทำให้เธอนิ่งเฉยพูดไม่ออก เพื่อจะได้ให้ไปบำเพ็ญทางวจีธรรมอีก ลิ้นนั้น คมดั่งมีดฉาบ นรกตัดลิ้น มีพวกผู้หญิงเป็นส่วนมาก เพราะว่าผู้หญิงนั้นพูดมากและใจคอคับแคบ ทำให้เกิดคลื่นลมปั่นป่วนได้ง่ายที่สุด บางก็ตัวนั้นเป็นหญิงแต่ไม่มีคุณสมบัติที่อ่อนหวานแม้แต่น้อย พูดจาที่ไหนเสียงดังอย่างกับฟ้าร้อง โดยวาจานั้นไปทำให้ผู้อื่นเกิดความโกรธเคืองก็ยังไม่รู้สึกตัว เมื่อตายลงต้องให้หัวควายหน้าม้าตัดซ่อนลิ้นของมัน เพื่อทำให้สุ้มเสียงนั้นได้ลดต่ำลง จึงหวังว่าบรรดาผู้หญิงในโลกมนุษย์จงใช้วาจานุ่มนิ่มจะดีกว่า เพื่อไม่ต้องไปขัดใจขัดคอใครเสียน้ำใจกัน ขอถามสุภาพบุรุษผู้นี้ ว่าท่านทำผิดฐานอะไรบ้าง จึงต้องมารับโทษชนิดนี้อย่างที่นี้เล่า ตอนมีชีวิตอยู่นั้น ผมมีนิสัย ร้อนรุนแรงมาก พอพบเป็นเรื่องที่ไม่สบอารมณ์หรือได้ยินคำพูดที่ขัดหูเข้า ก็จะแหกปากแผดเสียงด่าทอเป็นการใหญ่โดยไม่เกรงกลัวผู้หลักผู้ใหญ่ หรือโคตรเหง้าบรรพบุรุษของผู้อื่น ล้วนดับเปิงไปหมด นอกจากนี้แล้ว ก็ไม่ได้ทำอะไรชั่วร้ายเลย เมื่อตายลงแล้วท่านยมบาลไม่ลดละ จะเล่นงานผมแต่ว่าผมปากเสียชอบด่าคน ทำสกปรกให้อภัยไม่ได้ ตัดสินให้ตกคำอยู่ในคุกนี้รับการลงโทษให้ตัดลิ้นร้อยแก้ม แสนที่จะทรมานจึงขอเตือนชาวโลกจงอย่าได้เลียนแบบผม ที่ไปด่าทอผู้อื่นมิฉะนั้นเมื่อตกถึงโลกแล้ว ทุกนั้นจะไม่สามารถบรรยายได้ถูก ภาษิตท่านว่า ใจร้ายนั้นคนมองไม่เห็น ปากร้ายทุกคนต่างได้ยิน ปากที่ร้ายกาจนั้นจะทำให้ผู้อื่นเจ็บใจได้ง่ายที่สุด ก่อเรื่องก่อราวเสมอๆ ทำให้กินแหนงแข็งใจให้ความสมัครสมานที่เรียกว่า บาดแผลจากคมมีดหายได้ง่าย แต่เจ็บช้ำจากคำกล่าวร้ายยากที่จะลบเลือน เวลาด่าทอในตาไม่ยอมมองคนเลยหยาบช้าสามานสิ้นดี เหยียบย่ำจิกหน้าบุคคลสารพัดเรียกได้ว่า ไม่เว้นแม้แต่โคตรเหง้าก็เป็นความผิดที่หนักหนาชนิดหนึ่ง เฉพาะอย่างยิ่งกับผู้บำเพ็ญธรรม คำพูดคำจายิ่งต้องตั้งอยู่ในหลักธรรม ห้ามใช้คำพูดที่มีสิ่งสกปรก ปะปนเคลือบแฝงเป็นอันขาดมิเช่นนั้นศีลธรรมทางปากเสื่อมคลาย ผลธรรมก็เน่าเปื่อย หมดสิ้นความหวังที่จะบรรลุธรรม แต่ตายลงแล้วนกตัดลิ้นร้อยแก้มจะมีส่วนให้รับ ขอถามครูบาผู้นี้ ท่านมาสวดมนต์ที่นี่ด้วยหรือ นะโมพุทโธ มนต์ช่างสวดยากนักหนาหวนนึกถึงปางก่อน เลื่อมใสในอิทธิฤทธิ์ของพระพุทธอันยิ่งใหญ่มโหฬาร จึงได้ออกบวชรับศีลเป็นภิกษุสงฆ์ขยันท่องอ่าน ค้นคว้าในทางพระธรรมคัมภีร์จนลึกซึ้งแตกฉาน ได้แต่งตำราประกาศธรรมหรือขึ้นธรรมาสน์บรรยายธรรมะ มักจะวิจารณ์ติเตียนศาสนาอื่นๆเขา โดยถือเอาพระพุทธเป็นใหญ่แต่องค์เดียว วันนอกนั้นแล้วเช่นเทพเจ้าเจ้าชั้นกษัตริย์เจ้าแม่ต่างๆล้วนเป็นเจ้ากระจอก ว่าเป็นพูดเป็นมารนอกศาสตร์ไม่ใช่ศาสนาของพุทธท่านที่เป็นศาสตร์แท้เพียงองค์เดียว ไม่ต้องไปเคารพนับถือ ผู้ที่รับการกล่อมเกลาอบรมจากผมก็มีไม่น้อย จากนั้นมาก็ดูหมิ่นดูแคลนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นินทาให้ร้ายศาสนาอื่น ทั้งนี้ ผมได้ทำตามพูดตามคำจดบันทึกของคัมภีร์พระธรรม จึงไม่รู้ว่ามีความผิด เมื่อตายลงแล้วดวงวิญญาณโดนผูกมัดไม่สามารถเอาตัวรอด ที่แท้นั้น คือโดนควบคุมตัวจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งสากลโลก โดยโทษที่กล่าวร้ายเสียดสีผู้อื่นไม่เบาเลย จึงให้ผมต้องตกมาเข้าอยู่ในนรกไม่สามารถไปยังแดนตะวันตก ขอท่านอาจารย์ได้โปรดช่วยเหลือกอบกู้ผมด้วยเถิด ไอ้ศิษย์เวรทางพุทธไม่มีศิษย์เลวๆเหมือนอย่างเอ็งนี่นะ ธรรมแห่งพระพุทธแห่งความเสมอภาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะสามารถบำเพ็ญสำเร็จทำได้ ภายใต้กาลสมัยและสถานที่ต่างๆกันได้ เว้นแต่วาจาที่ยกขานขนานนามต่างกันเท่านั้นเอง เทพยดาเจ้าแม่ต่างๆที่ช่วยชาวโลกกอบกู้ผู้คน ล้วนแล้วแต่เป็นผู้บำเพ็ญธรรมฝึกอบรมจนบรรลุสำเร็จเป็นสิ่งสูงศักดิ์ สลายเลือนร่างและขึ้นสู่สวรรค์เสพสุขอย่างแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้น ซึ่งไม่ต่างกับพุทธได้กล่าวไว้ว่า โลกแห่งความสุดยอดเนื่องจากผู้บำเพ็ญธรรมยังห่างไกลจากการบรรลุผลธรรมนั้นมีอยู่จำนวนมาก มักอวดถือว่าตนฉลาดเก่งมากแล้ว เพื่อที่จะรวบรวมสัมภพวกลูกศิษย์สาวก ทำการตัดทอนต่อเติมคัมภีร์ตำรา หรือแต่งหนังสือขึ้นโดยเอาความเห็นส่วนตัวเป็นที่ตั้ง เลยทำให้เกิดความผิดพลาดวุ่นวายทางศาสนา ทำให้ผู้เลื่อมใสในทางบำเพ็ญธรรมเชื่อถือทำตามอย่างงมงายจนเกิดคติในการดูหมิ่นศาสนาอื่น ตัวเป็นมนุษย์เช่นเดียวกันแต่จิตใจต่างกัน การกระทำของมนุษย์จึงทำให้คลื่นลมโหมแรงจัดมาก โทษฐานนั้นจะให้อภัยไม่ได้ จึงขอเตือนพวกพระพวกนักบวชในโลกมนุษย์ว่าการบำเพ็ญธรรมสำคัญที่จิตใจจะต้องบรรลุ มิได้อยู่กับการก่อเรื่องทำเหตุบรรดาที่ประกาศทำบิดเบือนสกปรก แต่งหนังสือด้วยใจอคตินั้น หากไม่เผาหนังสือโยนพู่กันทิ้งถือสำนึกผิดโดยด่วน และประกาศทำที่ถูกต้องถ่องแท้โดยปากที่สะอาดหมดจด เมื่อตายลงแล้วล้วนจะโดนลงโทษจากนรกตัดลิ้นร้อยแก้มให้ไปท่องบนตำราทุก ทุกวันคืนจะได้รู้รสแห่งการที่ใช้ปากทำลายคน ไม่ได้เวลาแล้วจะหยางเซินเตรียมตัวกลับสำนัก สิ่งที่ขาดตกบกพร่องประการใดขอได้โปรดอภัยด้วย ให้นายทหารตั้งแถวนมัสการส่งท่านอาจารย์ ขอขอบคุณท่านพัสดีและนายทหารทั้งหลาย เราศิษย์อาจารย์ขอลาละ ท่านอาจารย์ครับกับผมนั่งลงเรียบร้อยแล้วเชิญออกเดินทางได้ ถึงแล้วล่ะสำนักเสียงเหียงตึง หยางเซินลงจากดอกบัววิญญาณกลับเข้าสู่ร่างดังเดิม